สวัสดีครับ ผมอาหลง Channel นะครับ อันเมื่อนี้กาผมกสิพามากินสุกี้ครับผม นี่ครับหน้าตากับประมาณนี้ครับผม กินกับผักกาดขาวครับผม นี่ ร้อนๆเลย แต่เพื่อตั้งคลิปถ่ายปีสังกามากันหน้าซีแบบ เริ่มแบบบ่ฮ้อนแห้งปานใดแต่ก็ยังฮ้อนอยู่นะครับผม เพื่อสิตั้งกล้องอันนั้นนี่เห็ดหยังเห็ดนั่นเห็ดนี่ ยุ่งยากขนาด น้ำคือรู้สึกว่าน้อยๆว่ะ มาครับผม ลืมปรุงก่อนปรุงก่อน แข็งแค่นี้ อันนี้ผมก็ถ่ายหลังเฮือนครับผมบ่แม่นว่าถ่ายอยู่หน้าคือคลิปแต่ก่อนๆเนาะ มื้อนี้คลิป EP นี้ถ่ายหลังเฮือนครับผม มันเผ็ดนะวะ ปรุงเผ็ดเบิดรสนี่เผ็ดนี่มักเผ็ดครับผม เทไปเลยเพื่อทำเบิ่ง อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ปรุงนะครับ อันนี้ก็น้ำตาลนะครับผม น้ำส้มสายชูใส่อยู่บ่ บ่ใส่ละ คาโลนก่อน หลายแห้งครับผม โอ้โห สุดยอดมากๆ หลายจัดเลย ผมบัดเห็ดเงี่ยงๆนะครับผม เอาที่สั่งให้มันเงี่ยงมือเห็นกล้องนำมันเลยน้ำมันเลยไม่กองอยู่นี่ อันนี้วางนี่มันว่าเอียงไปแบบนี้ มาครับผม มายับเข่าก็ได้บาทนี่ อันนี้กับข้าวเที่ยงผมนะครับผมนี่กับข้าวเหนียว ตั้งไว้ใต้เหมือนเดิม มามามา คำแรกคำแรก ลั่นเลยครับผม ไม่ต้องว่าอย่างไร อันนี้พักครับพักเขากับ ใส่มากับอันนี้แล้วนะครับผม ผมก็เอามากับนั่นเลยมาลืมกัน นะน้ำข้นอยู่บ่ น้ำข้นอยู่ครับผม โคตรยาวเลยเส้นนี่พอ อันนี้บ่ได้ตัดบ่วะ น่าสิบ่ได้ตัดครับผม นี่ มามามากินแบบเหมือนแป๊ะซะนะครับผม มาครับผม แซ่บเลย เนื้อหมู เส้นโคตรยาวอ่ะลืมตัดนะ เห็นไหมปะ โอ้สุดยอดมากๆนะครับผมอันนี้กับปลาหมึกนะครับ สูตรเลยครับผม ผักผม ถ้าอยากให้ผมกินนะครับ คอมเมนต์บอกแล้วผม ผักบุ้งครับผมนี่ครับ ผมกระถ่ายบรรยากาศหลังเฮือนคือเก่าครับผม สุดยอดมาก ชิวๆครับผมแม่งอะ ชิวตามเคย ปลาหมึก ปลาหมึกครับผม ได้ยินอยู่บ่เสียงเขาคุยกัน ขออภัยนำเด้อครับผม ข้างเฮือนเขาคุยกันครับผม ผมว่าสิไปหาถ่ายอยู่นาอยู่ มันจั่งบ่มีเสียงรบกวน บ่ได้ตัดเส้น โอ้ย แค้น กินน้ำก่อนแป๊บนึง มา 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 ปลาหมึก เนื้อหมูครับผม ผมก็อยากข้าวนะครับผม ก็จักสิว่าพี่น้อง เนื้อหมู เนื้อหมู ซดน้ำ ซดน้ำ บาดนี้ หลายแฮง อิ่ม โอ้ย อิ่มนี่ครับผม แถมกินกับข้าวอีก บ่เบิด โอ้ย อิ่ม อ๋อ อิ่มขนาดครับผม มาครับ อันคำสุดท้ายแล้วครับผม บ่ไหวครับผม อิ่ม โอ้ย มา ปลาหมึกครับผม เนื้อปลาหมึก ปลาหมึกครับผม อ๋อ บ่มีทิชชู่ เอาเสื้อละ ขออนุญาตกินน้ำของผมแป๊บนึง อิ่มแฮง ครับผม ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อยากกินบ่เบิดครับผม หลายแฮงครับ เอื้อมแป๊บนึง ครับ ไผที่อยากให้ผมกินเมนูหยังกะคอมเมนต์บอกได้ครับผม กะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กะขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปผมจนจบครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Perfect.